ฮัลโหลครับ Test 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 one two one two สวัสดีครับ เชิญไกลสักหน่อยครับคุณ มีเรื่องยิ่งยากหน่อยคุณผม แปลกๆผิดวิสัยทัศน์
อะไรนะ อะไรนะ นายอนันดา
อ๋อ นายอนันดา เรียกชื่อคุณครับชื่อคุณ
โอ้โหชื่อ hirunkit
อันนี้อันนี้ใครเป็นคนทำให้พวกเราครับอันนี้ บ้าน อ๋อบ้านทำขอบคุณบ้านครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เหรอ สวยสวยน่ารัก อันนี้เป็นอะไรเป็นแมวปะ แมวดำ แต่เป็นหูกระต่ายเหรอ เป็นคนเท่ๆถูกไหม พี่หิรัญจิ้มแก้มโอนห้าพันจิ้มเดี๋ยวนี้ จิ้ม จิ้มโอเค เมื่อกี้จิ้มไปสามครั้ง จิ้มไปสามครั้งโอนไปหมื่นห้า บอกพร้อมเพย์ไป
จำไม่ได้
โอ้โห จะมารวยที่ป้ายนี้ละพวกเรา
โอ้วันนี้คนเยอะมาก
ใช่
ไม่เคยเห็นใครคนเยอะขนาดนี้เลยอะ
เราเดินไปฝั่งขวาบ้างไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีตึกทางด้านขวานะครับ โอ้โห ติดกล้องนี้พูดอย่างนี้อยากโดนจับเลย สวัสดีครับ สวัสดีข้างล่างนะครับ สวัสดีข้างในครับ
สวัสดีครับ
ร้อยเสียงจากห้องส่งฟังไม่ทันแล้วครับ
เรา เราจะคุยกับใครดีอะยังไงดีอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ ตรงนี้ตรงนี้
ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อ โอ้ ลองทำโนซีครับ daddy ระวังล้มนะครับข้างหลังระวังล้มนะครับ หรอสินสอดแพงไหม
คือ น่ารักจังเลย
ไม่มีใครอยากพูดมากเลยผมอะ ไมเกรนจะขึ้น ทำไม่ทัน
โอเคโอเค
ฮึบ
คุยก่อน ฮึบ เราจะได้จะได้คุยกันด้วยกันทุกคนไงอ่า
อ่า
ใจเย็นๆนะแต่แต่นี้ช่วยด้วยเดี๋ยว
อ่า โอเค
คุยกับใครไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ทันเลย แฟนคอนมีธีมให้ใส่ไหม
มีธีมให้ใส่ไหมธีม
ใจเย็น ใจเย็นๆกันนะ
Dress code อยากได้สีอะไร แล้วอยากได้สีอะไรกันครับ บานเย็น ตายละ
พี่ฮิรันครับไม่ใช่พี่พาย
ตอนนี้ตอนนี้เขาใส่แว่นก็เป็นพี่แต่ถ้าถอดแว่น
ลองถอดดิ ถอดแว่นเป็นพี่ชินเออ ครับ เราเราพูดคุยอะไรกันหน่อยไหม นิดนึง ครับ อะไรนะครับ ยังเลย โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องไปแล้วนะ ขอ ขอพูดพูดอะไรนิดนึงไหม
ได้
อ่าพูดอะไรนิดนึงจริงๆ
ทุกคนเงียบขอให้คุณhirunkitพูดอะไรสักเล็กน้อยนะครับ
รู้สึกกดดันแล้วอย่างเงี้ย
คาดหวังนะครับ
ไม่จริงๆไม่ไม่โหวันนี้คนมาเยอะมากเพราะว่าอยากขอบคุณทุกคนแบบแล้วก็เพิ่งรู้ว่าแบบบางคนมารอตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยเช้าตู่มากแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆเพราะว่า
ครับ
อ่าจะพูดยังไงดีแต่ว่าอยากขอบคุณครับอยากขอบคุณมากๆนะขอบคุณทุกคนมากจริงๆแล้วก็
ครับ
หวังว่าทุกคนจะได้ไปเจอกันที่แฟนคอนส่วนใครที่แบบไม่ได้ทรายวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะแบบเดี๋ยวมันก็มีโอกาสหน้าเยอะนะครับไม่ต้องเสียใจนะแล้วก็ จะ แล้ว ก็อันนี้อันนี้อันนี้อยากแก้ข่าวอีกนิดนึงคือคืออันนี้แบบอยากขอโทษทุกคนนะแบบเพราะว่าเพราะว่าแบบรู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบพูดไม่ค่อยเก่งเลยเวลา
ทุกคนผิดนะทุกคนแย่งอันนี้พูดนะครับเมื่อกี้
ไม่ใช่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  หมายถึงว่าเวลาแบบเวลาไหนนี้ทำงานอะไรอย่างนี้รู้ตัวไหนนี้พยายามแบบ
อ๋อ
แบบพัฒนาตัวเองตลอดนะครับแบบ
พูดเก่งขึ้นไหมพูดเก่งขึ้นแล้ว
ไหนนี้ตั้งใจ จะทำให้ดีขึ้นจะทำให้ดีขึ้นทุกอย่าง
แล้วสกายพูดเก่งขึ้นไหม โอเคเชิญคุณนานิพูดต่อครับ
ครับแบบ ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ support ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับขอบคุณเยอะมากๆวันนี้เยอะเยอะแบบเยอะเวอร์เลยอ่ะเยอะแบบเยอะมากเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบัคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากคร บขอบคุณครับ
เขาบอกว่าสกายถ่ายข้างหล่อขนาดนี้ ไม่ถ่ายผมดูไปด้วย เสยข้างทีหนึ่ง แต่ แต่วันนี้เขาไม่ได้มาเป็นคุณสกายเขาเป็นน้องพละนะครับวันนี้ อะไรนะ
โอ้โห มองไม่เห็นแล้วคนไหนพูดเนี่ยขอเห็นหน้าหน่อย โอเคครับ
โอเคป่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาหาเราวันนี้นะครับก็วันนี้น่าจะเป็นวันที่
ได้รวมกัน
พื้นที่พื้นที่โอเคสามารถได้มารวมพลกันเยอะนะครับยังไงก็อีเวนต์หน้าก็ถ้าใครได้มา
ใช่ใช่ พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ใครไปบ้าง ไม่มีไม่มีใครไปเลย โอเคจะต้องต้องไปต้องรีบกลับไปส่ง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไล่ขอบคุณตั้งแต่ฝั่งโน้น
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ระวังล้มค่ะระวังล้มใส่น้อง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพ่อ